ทำอะไรดีวะเนี่ยเฮ้ยไอ้นุ่มก็ไม่อยู่บ้านทำอะไรดีวะเนี่ยเฮ้ย แหมปล่อยบ้านคนเดียวในห้องก็แคบอีกแล้วโอ้แล้วบ้านใหญ่หายไปไหนเฮ้ย อย่าให้รู้บ้านใหญ่หายไปนะอย่าให้รู้นะเฮ้ยทำดีวะเนี่ยโอ้ย ที่นี่ก็เป็นหมู่บ้านแสนสงบเต็มที่หนึ่งไม่ทำอะไรก็มีแต่แค่ธรรมชาติไม่มีแบบว่าโอ้ร้านค้าเรามาเล่นบ้างเหรอโอ้เราจะพืชและสมุนไพรให้เรา โอ้ยมารู้เฮ้ยเบื่อจริงเลย เดินเรื่องนี้ดีกว่านะเฮ้ยโอ้ยมันใครอะเอ้า น้ำมันสตีฟนี่นะสตีฟโอ้ยสตีฟหุงข้าวเนี่ยโอ้ยสตีฟว่ายังไงสตีฟ What the เฮ้ย นั่นอะไรวะเนี่ยเฮ้ย what ตาขาวเฮ้ยขี้ขาตาขาวนี่หว่าสตีฟเฮ้ย ไม่ใช่สตีฟด้วยว่ะ เฮ้ยแกอะเฮ้ย เฮ้ย อะไรอะสตีฟเลยฉันไม่ใช่สตีฟ แล้วแกเป็นใครเนี่ยฮะฉันคืออีกร่างหนึ่งของเขานะอีกร่างหนึ่งของเขาใครอะ สตีฟ ฟรีตีฟเหรอฟรีไม่ใช่ฟรีตีฟโว้ย จะกลับคำทำไมฮะก็สตีฟแล้วก็ฟรีตีฟมันก็ถูกไหมเหรอเฮ้ยจะตบเลยเฮ้ยมานี่มานี่มานี่ อะไรอะแกเป็นใครฮะ แกไม่รู้จักฉันเลยไงฮะ ใครอะฮะแกเป็นใครฮะโอ้ยไอ้กระจอกเอ้ยฉันชื่อว่า Herobrine Herobrine แล้ว ทำไมต้องหน้าตาอย่างนี้เนี่ยแน่นอนฉันคือตำนานของเกม minecraft นะ แล้วไงต่อแล้วทำอะไรผมอ่ะ <laughs> อีฉันมาที่นี่เนี่ยฉันต้องการที่จะอะไรจะบอกนะว่าจะทำอะไรหมู่บ้านนี้เอ้ยไม่ยอมนะเว้ยใช่ฉะนั้นละฉันมานี่เพราะว่าฉันเหงาเหลือเกิน <laughs> ไม่มีใครมาคุยกับฉันเลยเอ้า นึกว่าจะไปทำอะไรหมู่บ้านนี้โถ่เอ้ยฉันไม่จำอย่างนั้นหรอกฉันเหงาเหงา โอเคมาดูคนเหลือเกินฉันก็เหงาเหมือนกันโอ้ยเรานี่เพื่อนซีนะเพื่อนซีเหรอไม่น่าใช่มั้งโอ้ยฉันเป็นตำนานไมครับแต่สมัยนู่นนะเขาจะว่าฉันเป็นคนที่ชั่วร้ายประมาณนะก็คงงั้นแหละก็ ไม่ใช่ว่าแกเป็นคนแบบลับๆล่อๆในดงหญ้าเนี่ยก็ฉันจะเห็นว่าพวกนายทำอะไรบ้างฉันเลยบอกว่าเขาไปหาไงอ๋องั้นเหรอแล้วมาที่นี่เพื่ออะไรอ่ะฉันก็อยากจะหาอะไรทำมาเหงา ก็ใจเอาล่ะนี่คือสิ่งที่ฉันให้นายเอาไปดิสิคืออะไรอ่ะ น่านี่เลยเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยคืออะไรอ่ะ นี่คือของของ Herobrine นะเดี๋ยวลองใช้ไหมล่ะเฮ้ยอยากลองอยากลอง นี่ก็เลยนี่คือพลังซูเปอร์ Herobrine Cell Detection Charge มันคืออะไรอ่ะเป็นไงน่าจะเท่ปะ เอาปีกด้วยไปปีกเหรอโอเค แล้วไงต่อเอาล่ะ ตอนนี้สนุกมากๆนะสนุกยังไงอ่ะมันเป็นของเล่นที่ฉันชื่นชอบมากๆนะยังไงอ่ะ เอาละใส่ปีกก่อนโอเคใส่ปีกก่อนอ่ะแล้วไงต่อ แล้วก็ถือไอ้หน้ามันฉันเนี่ย Herobrine อ่ะแล้วไงต่อขึ้นฟ้าเลยขึ้นฟ้าเหรอ โอเคหนึ่งสองสามว้าวโอ้ยโอ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดู ไอ้ เดี๋ยวนะโอเคขอเปลี่ยน โอ้ ทำไมโลกใบนี้ มันสนุกยังไงวะเนี่ยเฮ้ย โอ้ทำไมโลกใบนี้รู้สึกแบบ <laughs> โลกใบนี้มีสองดวงอาทิตย์ไม่ได้เฮ้ยนี่ดวงจันทร์แล้วเนี่ยนี่ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เนี่ยโอ้ ทำไมโลกใบนี้มันช่างยาวนานเหลือเกิน <laughs> สนุกบ้าบอเลยฮะเฮ้ยไอ้เจ้า Herobrine เอ้ยนี่กันจะฆ่าชัดๆเลยแต่ไม่ได้ฆ่าเดี๋ยวเขามีปีกให้เราแต่ว่า เมื่อไหร่เราจะถึงพื้นเนี่ย <laughs> ไปถึงพื้นเนี่ยเอ้ยไอ้ Herobrine เอ้ยไอ้อีโถ่เอ้ยโดนเกียร์แล้วโดนเกียร์โดนเกียร์แล้วเนี่ย แล้วจะถึงเนี่ย อาจใช้เวลาสัก1 2 3 ปีจะลงสิทธิ์อ้อยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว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 ใส่ปีกใส่ปีกฟึบฟึบโอ้ โอ้ โอ้ยขอบคุณพระสงฆ์โอ้ยเป็นไงสนุกไหมสนุกบ้าบอเลยนะเอ้าก็ไม่ใช่ว่าทุกคนชอบเลยไม่ใช่ผมนะคนหนึ่งไม่ชอบอะอะไรครับเนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ยน่านะก็ถือว่าเป็นการประสบการณ์ที่ดีนะที่ดีบ้าอะไรโอ้ยถ้ามีปีกผมตายนะขอโทษละกันนะก็ฉันชอบมากนะเวลาขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะ เฮ้ยขอบคุณครับผมเกือบตายเมื่อกี้เนี่ยแต่อย่างน้อยก็รอดมาใช่แล้วใช่ไหมล่ะฮะก็ใช่นะ เอาล่ะฉันมีไอ้นี่นะเพื่อนนั่นจะบอกให้นี่เราเป็นเพื่อนกันเลยเนี่ยโอ้ใช่เลยเพื่อนแล้วนะรู้ไหมฉันเป็นคนที่ขี้เหงามากๆแล้วฉันเห็นสิ่งที่ฉันไม่ชอบมากๆหนึ่งอย่างเห็นแต่ว่าคุณไม่ชอบหมู่บ้านนี้หรือไม่ชอบผมแน่เปล่ามันไม่ใช่เรื่องหรอกนายเห็นข้างหลังใช่ไหมอ่ะนี่อะไรอ่ะเห็นไหมโครงกระดูกใช่ไหมล่ะใช่ครับผมโอ้โครงกระดูกที่ไหนนั้นมันขัดตากันนะนายนึกสภาพสิหมู่บ้านนี่คือหมู่บ้านที่แสนสงบสุขที่มี ABC มากมาย ใช่ครับแล้วอยู่ๆมีโครงกระดูกมานายรู้สึกยังไงอ่ะ ก็ ปกติดีนะครับปกติบ้าบอเลยนะไปทำลายซะทำลายอะไรทำได้ไงมัน ผมไม่มีที่ขุดอ่ะ โถ่เอ้ยฉันมีเอาไปได้ไหมโอ้ยขอบคุณครับผมโอ้เฮ้ยเนี่ยนี่คือ pickaxe bedrock ที่เก่งที่สุดที่แข็งแกร่งที่สุดหรือว่าได้นะโอ้ยงั้นเหรอแสดงว่าโหตำนานเนี่ยเฮ้ยก็จริงมันค่อนข้างกระตังหงิดตังหงิดนะแบบว่าหมู่บ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านปกติแล้วมันมีโครงกระดูกหนึ่งไหมเนี่ยฮะ นั่นแหละเอามาซะ ได้ครับได้ครับได้ครับคุณเพื่อน Herobrine แหมทำเองก็ได้นี่ฉันมีพลังมากเกินไปฉันเลยทำลายโอ้อุ้ย บ้านะมันโอ้ มันช่างรวดเร็วอะไรอย่างงี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะอุดหน้าก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพื่อเราเป็นคนดีสีสังคมมันต้องแบบว่าอุดให้เรียบร้อยเดี๋ยวแบบ <laughs> เดี๋ยวชาวบ้านมาเอ้ยทำไมน้ำมันแตกงี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเคทำลายกระดูกเอ้ยเอาแบบเอาแบบเฉพาะหน้าก็พอดิจะอะไรนั่นหนาโอ้แต่กระดูกมันเยอะมากเนี่ยโอ้โห กระดูกเนี่ย มันน่าจะเป็นกระดูกแมมมอสนะแมมมอสอะทานเถอะอันนี้ขุดก่อนละกันเดี๋ยวขุด ไม่น่าจะขุดบ้านเขาขอโทษนี่ เอาละจื้อปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นไงเป็นไงไอ้กระดูกแมมมอสเอ้ยนี่เนี่ยไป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 ชิวๆเยี่ยมมากนี่แหละค่อยลงตาขึ้นหน่อยนั่นแหละครับโอ้ นี่เกะกะเลยอีนี่เยี่ยมมากเยี่ยมมากฉันไม่ชอบมันเลยนะ <laughs> แล้วใช้ผมไหมนะไอ้คุณ Herobrine นั่นแหละเยี่ยมเยี่ยมมากโอ้โหลงตามลงตาลงใจลงตาลงใจนะเอาละฟื้นขุดขุดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยเอาละทีนี้ มันก็จะได้ <laughs> หายความขวางหน้าขวางตาทีโอ้เยี่ยมมาเลยเอาละที่เหลือพอแล้วแค่นี้ก็โล่งแล้ว โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนี่มันโอ้ยได้กุดมากนะไม่ได้กุดมากๆเลยโอเคขอบคุณครับอุดโอเค เอาละเอาละ
แหวแหว
เป็นไร เอ้ยเสียงอะไรอ่ะไม่เสียงเด็กน้อยอะครับงูเด็กน้อยเหรอไหนเนี่ยเอ้ยเจ้าหนูน้อยไปไหนเนี่ยเฮ้ยเจ้าหนูเข้ามานี่สิ
แหวแหว
ไม่ใช่เด็กทารก
ผมอยากได้ของเล่นอ่ะ
ของไม่ได้ของเล่นเหรอพี่มีอะไรพี่
ของเล่นของเล่นจะเอาของเล่น
ของเล่นอะไรอ๋อ เอาเดี๋ยวพี่เอาของเล่นนะ
ของเล่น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 
โอเคของเล่นเอ้ยเจ้าหนูน้องว่าอะไรอ่ะ คุณนี่ระบายครับเหมือนผมจะเป็นปัญหาครับปัญหาอะไรฮะนะไม่มีที่ปัญหาที่โรงพยาบาลจำไม่หรอว่าจัดการได้เด็ดขาดนะเอาล่ะบอกมามันคืออะไรคือเด็กน้อยอ่ะเขาอยากได้ของเล่นครับของเล่นกันแล้ว ฉันจะมีตุ๊กตาของไอ้สตีฟนะตุ๊กตาของสตีฟเหรอใช่แต่เอาล่ะเอาปะล่ะเอาดิครับผมตุ๊กตาสตีฟ นี่เนี่ยว้าว เอาล่ะว่าบอนช่วยดีว่าให้หายร้องไห้ได้นะเป็นไงหน้าตาเขาเหมือนฉันไหมล่ะก็เหมือนนะครับหน้าตาสตีฟเนี่ยเขามีตาสีฟ้าแต่คุณไม่มีตาเลยขี้ขาตาขาวเอ้ยไม่ใช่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 เหรอ <laughs> ดูใช่ ทีนี้แต่เด็กน้อยเด็กน้อยใช่ไหมน้อย
แหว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 ตุ๊กตาตุ๊กตา
เอาไปเลยดูนะ
โอ้โหหน้าตาโอ้หน้าตาหน้าตาแบบผมเลย
หน้าตามันจริงเนี่ยว่าแต่ลูกหนูไม่รู้สึก
พ่อผมชื่อสตีฟครับ
แล้วพ่อไปไหน
พ่อผมมาไปผจญภัยครับ
อ๋อเหรองั้นก็เรียนสนุกนะแล้วกลับไปหาแม่ล่ะ
ครับผมแม่ตุ๊กตาเนี่ยตุ๊กตาเหมือนพ่อเลยเหมือนพ่อเลย
อ๋อเยี่ยมมาเลยแล้วล่ะไปแล้วหนูนะ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าจะขอบคุณนะขอบคุณ นาย Herobrine นะ
อ๋อ Herobrine ครับที่เขาเป็นตำนานของ Minecraft เหรอครับ
ใช่แต่นี่เขาเป็นคนดีมากนะ
โอ้โหผมรักคุณ Herobrine
เยี่ยมมากเลยเยี่ยมมากเลย
แล้วพี่เป็นอะไรกับ Herobrine ครับ
อ๋อฉันเป็นเพื่อน ในแค่ไม่กี่นาทีเอง
อ๋อพี่เก่งอะไรครับพี่ครับ
นั่นแหละเอาละสนุกขอสนุกนะหนู
ได้ครับขอบคุณมากครับพี่แหวแหว
ไม่ต้องมาร้องให้โดยเด็กน้อยเอ้ย
ขอตัวไปเสียง
โอ้ยไปแล้วนะหนูนะ
ครับผม
<laughs> อะไรก็ไม่รู้เด็กน้อยโอ้เป็นยังไงบ้างเหรอเป็นไงเด็กเขาชอบไหมใช่ครับผมเหมือนนั่นได้เป็นลูกของสตีฟโอ้ลูกของสตีฟเหรอเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยอ๋อพวกเขาจะชอบอ่ะนะนั่นแหละครับผม โอ้ยทีนี้ ก็ไม่ได้ทำแล้วอ่ะมันก็จะสิ่งที่ขวางหน้าขวางตาหมดนะนั่นสิครับเนี่ยเฮ้ยแล้วคุณจะกลับไปตอนไหนฉันเหรอฉันก็อีกสักพักหนึ่งแล้วมันกว่าจะกลับไปนะแต่ฉันรู้สึกว่ามันจะมีใครมานะเฮ้ยใครมาใครมา
เฮ้ยไอหมู่บ้านนี่แม่งน่าปล้นดีว่ะเฮ้ยพวกเราปล้นเลยพอปล้นกันจน500เรนเจอร์ไปเลย
โอ้ยโอ้มาดีๆเนี่ย
เฮ้ยไอพวกนั้นน่ะแม่งเล่นแม่งเลยที่ไม่จุกอะไรก็ใช้เฟือด
โอ้โหโหดจังเลยเฮ้ยนี่แกทำอะไรปะเนี่ยผมไม่ได้ทำนะผมก็อยู่บ้านปกติทั่วไปโอ้ยงั้นเหรอเอาละเห็นว่านายมีความสามารถพิเศษฉันจะให้อุปกรณ์กับนายนะอุปกรณ์แล้วเหรอไม่เชื่อว่า damage โอ้ย เพียงก็ damage แรงนะครับเนี่ยโอ้ยใช่แต่ว่ามีสิ่งที่แรงกว่านั้นนะมันคือดาบอะไรอ่ะ มันคือดาบแอดมินยังไงล่ะแอดมินเรียบอาร์คเหรอว้าวเจ๋งเลยแล้วคาถานี่คืออะไรอ่ะ คาถานี่เหรอคาถานี่ก็จะเป็นคาถาเวทมนต์ฉันใช้สู้กับนอชอะนะนอชเหรอใครอ่ะก็ผู้สร้างเกมไหมครับไงอ๋อแล้วมันสู้ด้วยเรื่องมันยาวเราเป็นจัดการมันก็สิอ๋อได้เลยครับได้เลยคุณ Herobrine นี่คืออะไรอ่ะ คาถาไงล่ะคาถาบอกกันนั่นเองโอเค แล้วมีท่านมีว้าว อะไรก็ไม่รู้โอ้เอาดีกว่า คาเซเมลปุ๊บโอ้โห พลังอะไรเลยกันเฮ้ยไอพวกเจ้าชั่วเฮ้ยพวกเราลุมแม่งเลยกระซุกกระไซกระซุกกระซุกกระซุกกระไส้อะกระซุกกระไส้อะสู้อะสู้อะฮะ ตับนี่ไปกินนี่เน่โอ้ยพลังเวทเป็นไงพลังเวทโดนมูโดนมูไอพวกกระจอกเอ้ยพวกกระจอกเอ้ยกระจอกเอ้ยกระจอกเอ้ยเฮ้ยไม่ให้ชิมนี่นี่ชิมนี่มาดิพี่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 ไทยตูดไทยตูดมาดิมาดิมาดิเป็นไงเป็นไงโหเป็นไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยดูปุ๊บเดี๋ยวพลังเองคาเซแมวปั๊ม ไม่ตายเฉย ไม่ตาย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  เอานี่ไปกินตุ้มโอ้เป็นไงเฮ้ยอย่านะอย่านะฉันแทงนะแทงอ่ะแทงอ่ะเราเจอพลังหมัดวันพัชแมนวันพัชแมนเป็นไงโอ้เป็นไงไอ้พวกกระจอกเอ้ยโอ้แกนี่สุดยอดนั่นตอนเนี่ยแม่เก่งจริงๆเลยแน่นอนครับแน่นอนแม่เป็นไงแม่ผมเก่งเปล่าโอ้เก่งมากนะโอ้ยวันนี้ก็เป็นวันที่สนุกมากๆนะว่าไหมก็สนุกจริงๆนั่นแหละครับใช่แต่ว่าเพื่อนผมไม่กลับมาเลยตัวเอ้ยน่าเดี๋ยวเขากลับมาเอาละสักวันหนึ่งฉันอาจจะกลับมาหานายก็ได้นะเอ้าแล้วคุณจะไปไหนอ่ะก็คงอาจจะไป เดินเล่นนะนี่หรือไม่ก็ไปหาอะไรทำนี่นะอ๋องั้นเหรอครับก็แล้วผมมาเจอคนนี้สักวันไหมแม่คิดถึงก็ดีแม่เป็นเพื่อนกันแค่ไม่กี่นาทีนะน่าถึงว่าแต่คุณก็เป็นคนรู้จักผมมานานแล้วนะโอ้แน่นอนเลยนะเอาล่ะนี่คือสิ่งที่ฉันจะอำลานะอำลาคืออะไรอ่ะ มันคือหีบสมบัติของฉันเองหวังว่าเธอควรจะใช้ได้ถูกวิธีนะ แต่ว่าแล้วคุณ แต่ผมไม่ให้คุณทำไปเลยคุณน่าจะมาที่ผมนานๆทีครั้งมากก็ได้นะ นะตัวตนของฉันจะเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้เอาละฉันขอไปก่อนแล้วนะวันนี้สนุกมากๆนะถ้ามีโอกาสฉันควรจะเจอเธอไปอีกครั้งหนึ่งนะ คนที่ระบายเอาไว้ยังไงคุณเป็นเพื่อนของผมนะครับโอ้ ฉันก็เป็นเพื่อนของเธอเหมือนกันนะ เอาไว้อย่างกันนะซาโยนาระ ครับผมเฮ้ย ไปซะแล้วเนี่ย เฮ้ยเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะ Herobrine เนี่ยฮะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นตะลึงเขาได้ปกติเขาเป็นคนที่ชั่วร้ายมากๆเลยไม่ใช่เหรอ บ้านะคนที่เจออาจจะเป็นคนดีกว่าที่ก็ได้ แต่ว่าฉันเชื่อนะว่าคนนี้เป็นคนดีนะ เอาล่ะ อะไรคือหีบสมบัติของ Herobrine เหรอ ว้าว คืออะไรอะทำลายเหรอเฮ้ยเจ้าเฮ้ย โอ้ อะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้ บ้านะบ้านะเฮ้ย นี่มันชุดเกราะที่โกงสุดในเกม Minecraft นี่ยังไงว้าวเฮ้ย บ้านะโอ้ แค่มีสิ่งนี้ก็ทำลายโลก Minecraft เลยนะแต่ว่าทำไม Herobrine ถึงให้เราน่ะ เอ้ยเรื่องนี้ ไม่เราต้องเอาสิ่งนี้ช่วยเหลือให้คนนั้นมีความสุขคุณ Herobrine บอกว่านี่นา นั่นแหละ ทีนี้ก็น่าจะไปทำอะไรว่างๆก่อนที่นุ๊กไม่กลับบ้านมาละมั้ง เอาล่ะ บินรอบโลก minecraft ดีกว่าเผื่อจะหาอะไรทำได้โอ้โห